สวัสดีครับ วันนี้ทาง Applegreen นะครับจะมาสอนการตั้งค่านะครับ เจ้าตัวนะครับ Solar Charge นะครับ Controller นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือ Charger MPPT นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับจะรองรับแบตเตอรี่นะครับได้ตั้งแต่ขนาด 12 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ ไปจนถึง 48 โวลต์ครับ และการตั้งค่าของตัวนี้นะครับสามารถนำไปปรับใช้นะครับได้ทั้งตัวรุ่น 30 แอมป์นะครับและก็ตัวรุ่น 60 แอมป์เลยครับ charger ตัวนี้นะครับจะมี terminal อยู่ครับอยู่ด้วยกันหลักๆเป็น 3 ช่องนะครับ จะอยู่ด้านใต้เครื่องนะครับ เราก็จะเห็นนะครับเป็น แบบนี้นะฮะ ตัวแรกนะครับจะเป็น terminal ฝั่งของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับจะเป็น terminal ของแบตเตอรี่นะครับ เช่นกันครับ ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็นในส่วนของตัวนะครับ DC output ครับ ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบเช่นกันครับ การติดตั้งนะครับขั้นแรกนะครับ ต่อสายแบตเตอรี่นะครับเข้ากับตัวเบรกเกอร์นะครับ และต่อสายนะครับจากตัวเบรกเกอร์เข้ามาที่ตัว MPPT นั่นเองครับ หลังจากที่ทำการต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมานะครับ ครับเครื่องกำลังทำงานนะครับ ตอนนี้กำลังอ่านค่าแบตนะครับผม จะขึ้นดังภาพนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ เริ่มจากซ้ายมือนะครับ ตรงด้านซ้ายมือนี้นะครับ จะเป็นค่าสถานะแรงดันนะครับ ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ส่วนตรงกลางนะครับจะเป็น กระแสชาร์จนะครับ ลงแบตเตอรี่ครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเป็นค่าสถานะแรงดันของแบตเตอรี่ครับ ด้านบนนะครับจะเป็นกำลังวัตต์ณตอนนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็น daily นะครับ หรือว่าเป็นค่าสถานะนะครับ การชาร์จนะครับของวันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น total นะครับ หรือว่าเป็นการชาร์จโดยรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของการตั้งค่าเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่ 4 ปุ่มนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเมนูครับ ส่วน ปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่ม down นะครับ กดลงครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่ม up กดขึ้นครับ แล้วก็ปุ่มที่4นะครับจะเป็นปุ่ม enter ครับ ถ้าต้องการที่จะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ให้กดที่เมนูครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าตั้งค่านะครับ ตรงนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราเลือกที่เมนูไหนอยู่นะครับ เมนูนั้นจะกลายเป็นสีดำนะครับ ครับ เมนูจะมีด้วยกันนะครับ 11 เมนูนะครับ กดที่เมนูนะครับ เพื่อเข้าที่ตั้งค่านะครับ เมนูแรกนะครับ คือเมนูตั้งค่าภาษานะครับ จะมีด้วยกัน 2 ภาษานะครับ คือภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเมนูที่2นะครับจะเป็น ตั้งค่านะครับ วันที่และเวลาครับ เมนูที่3ครับเป็นการตั้งค่าความเข้มของแสงนะครับ เมนูที่4ครับเป็นการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอครับผม เมนูที่5นะครับจะเป็นการตั้งค่านะครับเสียงแจ้งเตือนของเครื่องครับ เมนูที่6นะครับจะเป็นการเก็บ record นะครับหรือว่า ความผิดพลาดของเครื่องนะครับ เมื่อเครื่องเกิดปัญหานะครับ จะมีการบันทึกนะครับ และเก็บไว้ที่ record นะครับผม เมนูที่7นะครับจะเป็นการ ลบ record นะครับ หรือว่า delete record นั่นเองครับ เมนูที่8นะครับคือ info นะครับ หรือว่าข้อมูลของเครื่องครับ เมนูที่9ครับคือ DC output setting ครับ เมนูที่10นะครับคือเมนูนะครับ parameter setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่ากลุ่มประเภทแบตเตอรี่ครับ ผมจะยกเมนูหลักๆนะครับ ที่สำคัญนะครับมา 4 เมนูด้วยกันนะครับ เมนูแรกนะครับ เมนูตั้งค่าวันที่และเวลานั่นเองครับ กด enter นะครับ เพื่อเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ ตัวนี้นะครับ กดปุ่มดาวนะครับ เพื่อ เปลี่ยนตัวเลขนะครับผม ตั้งแต่0ถึง9นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จนะครับ เราก็จะเปลี่ยน ตรงปุ่ม up นะครับ ปุ่ม up นะครับจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผม ถ้าเราทำการตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ให้กดที่ enter นะครับ เพื่อบันทึกค่านะครับ เครื่องจะขึ้นว่า set successfully นะครับ ก็เท่ากับว่าเราตั้งค่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปที่เมนูนะครับ เพื่อออกครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น เมนูที่5นะครับ หรือว่า ตั้งค่านะครับ การแจ้งเตือนของเสียงนั่นเองครับ กด enter นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมี2 choice ให้เลือกนะครับ คือ button sound นะครับ หรือว่าเสียงปุ่มครับ แล้วก็ alarm sound ครับ หรือว่าเสียงของการแจ้งเตือนนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับผมจะสาธิตเป็นในส่วนของ เสียงของปุ่มให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าผมปรับเป็น off นะครับ ปุ่มก็จะไม่มีเสียงนะครับผม กด enter ครับ เพื่อบันทึกการตั้งค่านะครับ ครับผมจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อเรากดปุ่มนะครับ จะไม่มีเสียงการแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าเสียงปี๊บๆนะครับ ดังขึ้นมานะฮะ แต่ตัวนี้นะครับ แนะนำให้เปิดเสียงไว้ดีกว่านะครับ กด enter ครับ โอเคครับ เสียงกลับมาแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กดที่เมนูครับ เพื่อออกไปที่เมนูอื่นนะครับผม ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเมนูที่ 9 นะครับ หรือว่า DC Output Setting นะครับ กด Enter ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่านะครับ เปิดหรือว่าปิดนะครับ ในส่วนของฝั่ง DC Output นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นคำสั่ง Automatic นะครับ ก็คือเปิดตลอดเวลานะครับ กด down นะครับ เพื่อเปลี่ยนคำสั่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Time Control ครับ หรือว่าตั้งค่าเวลานั่นเองครับ ตั้งค่านะครับ เปิดตอน 6 โมงนะครับ ปิดตอนตี 1ตัวที่2นะครับ ก็คือตั้งค่านะครับ เปิดตอนตี 5นะครับ ปิดตอน 8 โมงครึ่งนะครับผม ตัวที่3นะครับ จะเป็น PV Control ครับ หรือว่าเปิดโดยใช้แผงนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเมื่อแรงดันต่ำกว่า 10 โวลต์ delay 1 วิครับ และก็จะปิดนะครับ เมื่อแรงดันมากกว่า 18 โวลต์ delay 2 วิครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปิดนะครับ ถ้าเรากด enter นะครับ ตัว DC load นะครับ ตรงนี้นะครับที่จ่ายไฟออกนะครับ ก็จะดับตามนะครับเดี๋ยวกด enter นะครับ เพื่อสาธิตนะครับนะฮะจะสังเกตได้ว่าไฟตรง DC load นะครับ ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะเปิดนะครับ ก็กลับมาเปิดที่ automatic ก็ได้ครับ แล้วก็กด enter นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไฟ DC load ก็จะกลับมาติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูถัดไปนะครับจะเป็น parameter setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่ากลุ่มประเภทของแบตเตอรี่นะครับผม กด enter ครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเข้ามานะครับ จะมีการถามหา password นะครับ password ก็คือนะครับ กดปุ่ม down นะครับ3ครั้งครับ แล้วก็กดปุ่ม up 3ครั้งครับ จากนั้นกด enter ครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้า parameter setting นะครับ หรือว่าตั้งค่ากลุ่มประเภทแบตเตอรี่นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น battery type setting นะครับ หรือว่าประเภทของแบตเตอรี่นะครับ กด enter ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทของแบตเตอรี่นะครับ มีแบตนะครับ AGM ครับ แบตเจลครับ SLA นะครับ หรือแบตน้ำครับ แล้วก็แบตลิเธียมไอออนครับ เมนูที่2นะครับก็จะเป็นเมนูนะครับประเภทนะครับโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ กด enter นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตั้งค่าเป็น auto นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ครับ 36 โวลต์ครับ แล้วก็ไปจนถึง 48 โวลต์นะครับ แต่ในกรณีลูกค้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ที่ต้องการตั้งค่าแรงดันการชาร์จ ต้องปรับเมนูนี้ตามระบบของแบตเตอรี่ที่ใช้งานครับ ส่วนเมนูที่3ครับจะเป็นเมนูนะครับ รายละเอียดนะครับของ float charge นะครับ เมนูที่ 4 นะครับจะเป็น กระแสนะครับ Max Charge นะครับที่รับจากแผงลงแบตเตอรี่นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 30 แอมป์นะครับ ต้องการกำหนดกระแสสามารถตั้งได้ที่เมนูนี้ครับ แต่ตั้งได้ไม่เกิน 30 แอมป์นะครับผม เมนูต่อไปนะครับ เมนูที่ 5 นะครับ เมนู Discharge Limit Volt นะครับ Setting ครับ เป็นการตั้งค่าการใช้ไฟจากช่อง DC Load ครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้สามารถข้ามได้ครับ และเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับถ้า ลูกค้าต้องการรีเซ็ตนะครับ ทุกอย่างของเครื่องนะครับ สามารถกดเข้ามาที่ตัว Factory Setting ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตนะฮะ ก่อนจะรีเซ็ตนะครับ ก็จะมีคำสั่งนะครับ ถามนะฮะอีกทีนะครับว่า ต้องการจะรีเซ็ตจริงๆ ใช่ไหม ถ้าต้องการจะรีเซ็ตนะครับ ก็ให้เรากดนะครับปุ่ม down นะครับ เพื่อเลื่อนตรงนี้เป็น yes นะครับ แล้วก็ กดที่ enter นะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการตั้งค่านะครับ เจ้าตัว Charger MPPT ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์ Applegreen นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ